สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาสอนมายากลสลับไพ่คิงกับควีนนะครับ ซึ่งก่อนอื่นพวกเราจะเปิดให้ดูว่ามีคิงสองใบและควีนสองใบนะครับ หลังจากนั้นพวกเราก็จะสลับครับ เราจะเปิดให้ดูมันยังมีสี่ใบเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นพวกเราจะหยิบออกมาให้ดูเป็นคิงถูกไหมครับ เราก็จะเอาคิงวางไว้ตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นคิงใช่ไหมครับ เราก็จะเอาคิงวางไว้ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่คือคิงสองใบถูกไหมครับ เราจะเป่ามนต์ ปิงคิงจะได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นควีนแทนนะครับ เรามาดูวิธีการสอนกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกท่านเตรียมไพ่คิงมาสองใบ แล้วก็ควีนสองใบนะครับ ซึ่งถ้าให้ดีเนี่ยก็เตรียมคิงโพดำกับคิงดอกจิก แล้วก็ควีนหลามตัดกับควีนโพแดงมาได้เลยนะครับ เพราะมันจะทำให้ผู้ชมดูง่ายขึ้นครับ หลังจากนั้นตอนแรกเราก็เปิดให้ผู้ชมดูก่อนครับ แล้วตอนที่เราสลับก็ให้เราหยิบแยกออกมาเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับ เป็นคิงคิงควีนควีน แล้วเราก็ใส่ให้มันสลับกันครับ ให้คิงกับควีนสลับกันนะครับ หรือเราอาจจะหยิบไพ่อย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็จะทำให้สลับกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราก็แกล้งเปิดให้ผู้ชมดูอีกทีนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ล็อกนิ้วก้อยเอาไว้ ล็อกนิ้วก้อยไว้ตรงกลางนะครับ เราก็เปิดไพ่มาให้ผู้ชมดู ตรงนี้จะเป็นคิงถูกไหมครับ ความจริงแล้วคือตอนนี้เราหยิบมาสองใบนะครับ แต่ผู้ชมจะไม่เห็นควีน เพราะเราหยิบมาสอง เราหยิบมาซ้อนถูกไหมครับ เราก็ปิดกลับไป แล้วเราวาง ใบที่เราวางนั้นคือควีนนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เราให้ท่านผู้ชมดูเป็นคิงนะครับ ตอนนี้เราคว่ำนั้นแล้วก็สไลด์มาอย่างนี้ครับ แล้วก็หยิบควีนออกมานะครับ หลังจากนั้นก็เก็บกลับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นคิงสองใบนะครับ จะทำให้ผู้ชมดูอัศจรรย์ได้มากเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ